สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปดูพิกัดของแปลงที่ดินจากเลขโฉนดนะคะ วันนี้เราได้โฉนดมาหนึ่งแปลงค่ะ เราจะพาทุกคนไปดูกันค่ะว่าวิธีเช็คพิกัดของที่ดินดูยังไงนะคะ นี่เลย อันแรกเลยเราใส่จังหวัดนะคะ จังหวัดของแปลงที่ดินค่ะ ตรงนี้เป็นระบบ Land Map เนี่ยเป็นของกรมที่ดินเลยนะคะ ใส่จังหวัดแล้วก็ใส่อำเภอ แล้วก็ใส่เลขที่ดินค่ะ 89211 จากนั้นก็คลิกที่คำว่าค้นหาแปลงนี้นะคะ นี่เลย ระบบก็จะพาเรามายังแปลงที่ดินค่ะ ซึ่งในหน้าจอนี้นะคะ จะเห็นว่าข้อมูลของที่ดินก็จะขึ้นมาทั้งหมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเลขโฉนด ระวางตำบล แล้วก็เนื้อที่ค่ะ จริงๆแล้วจะต้องมีราคาประเมินด้วยนะคะ แต่แปลงนี้สงสัยบริเวณข้างเคียง หรือตรงนี้ยังไม่ได้มีการอัปเดตนะคะ ทีนี้เราปิดอันนี้ไปนะคะ เราก็จะดูภาพรวมรอบๆเลยค่ะ เห็นไหมคะ นี่เลยตำแหน่งที่ดินเราสามารถที่จะลิงก์ไปยังแปลงที่ดินนี้จาก Google Map ได้นะคะ โดยคลิกที่ตรงนี้ค่ะ ค่าพิกัดแปลง อันนี้นะคะ ก็สามารถที่จะมาที่เว็บไซต์ที่จะพาเราไปแปลงที่ดินเลยค่ะ หรือ Google Map อะค่ะ ตรงนี้นะคะ สีแดงนี้เราเช็คว่าบริเวณรอบข้างเป็นแบบไหนในปัจจุบัน เราก็สามารถคลิกที่ภาพดาวเทียมนะคะ ก็จะเห็นแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ตรงนี้มันอาจจะไม่อัปเดตทันเวลานะคะ ความหมายก็คือว่าขึ้นอยู่กับว่าตัวระบบ GPS อะค่ะ เขาไปถ่ายภาพล่าสุดมาตอนไหนนะคะ ซึ่งบางครั้งบริเวณบ้านที่เราเห็นนะคะ รอบข้างมันอาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะคะ นี่คือเป็นลักษณะของการเช็คพิกัดที่ดินค่ะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะเอาพิกัดตรงนี้พาเราไปยังแปลงที่ดินได้ค่ะ หรือเราจะดูถนนในปัจจุบันเราก็สามารถคลิกที่ Google Map ตรงนี้ได้นะคะ ดู Street View ได้เลยนะคะ นี่คือ นี่เห็นไหมคะ ตัวถนน แล้วก็ตรงนี้คือทางที่จะเลี้ยวไปที่แปลงที่ดิน เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเป็นภาพคร่าวๆบริเวณใกล้เคียงของแปลงที่ดินเราแล้วนะคะ ลองดูนะคะ เผื่อจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านค่ะ